สวัสดีจ้าทุกคนป้ากวางคนโคราชกราบสวัสดีงามๆจ้า วันนี้ป้ากวางมาอยู่ท่ามกลางดอกไม้แล้วก็ พืชผักนานาชนิดนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะป้ากวางเรียงกันเป็นกระถางเนี่ยค่ะ ก็คือ ผักหลายชนิดผสมผสานกัน ก็คือป้ากวางปลูกเป็นไม้ประดับค่ะ แทนที่ป้ากวางจะปลูกเป็นดอกไม้ แต่ป้ากวางเลือกที่จะปลูกเป็นผักแทนค่ะ ผักก็สามารถทำเป็นไม้ประดับได้เหมือนกันนะคะ สวยงาม มองแล้วสดชื่นเหมือนกันจ้ะ ก็ป้ากวางปลูกระยะเวลาก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งเดือนแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้เขาก็โตแผ่กิ่งก้านสาขาเป็นกอใหญ่ขึ้นมานะคะ ป้ากวางก็จะชอบออกมานั่งตรงระเบียงดื่มกาแฟหรือว่าวันหยุดก็จะมีอาจจะมีแขกมีเพื่อนๆมาหรือว่าญาติๆมานะคะ ก็จะ มานั่งกันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ดื่มกาแฟกันก็จะมองพักไปเพลินๆตานะคะ ข้างนอกนู้นข้างๆนู้นก็จะเป็นทางก็จะมีฝรั่งวิ่งออกกำลังกายเดินออกกำลังกายจูงแมวจูงหมามานะคะ เขาก็จะมองพักของป้ากวางเหมือนกันนะคะ เขาก็จะมองแบบเอ๊ะแปลกตาแปลกใจหรือว่าเขาอาจจะอยากกินก็ไม่ทราบได้นะคะป้ากวางก็ปลูกไว้ อ่าเป็นความสวยงามค่ะ แต่ป้ากวางจะไม่ได้กินตรงนี้นะคะป้ากวางไม่กินจ้ะป้ากวางปลูกให้ความสวยงามเฉยๆแต่ป้ากวางจะไปกินในในสวนแทนนะคะนะ เนี่ยค่ะ ดอกไม้ดอกไม้พวกนี้ป้ากวางก็เก็บมาจากอ่ารอบๆบ้านค่ะ เป็นดอกไม้ป่าเนาะค่ะ ดอกไม้ก็ปลูกเป็นไม้ประดับสวยงามได้เหมือนกัน และผักก็ปลูกเป็นไม้ประดับสวยงามได้เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ ก็ก่อนอื่นก็จะเดี๋ยวป้ากวางจะพาไปดูว่าป้ากวางปลูกผักอะไรบ้างนะคะ ในแต่ละกระถางนะจ๊ะ ก็อยากจะให้ชมวิดีโอเก่าๆที่ป้ากวางอัดทิ้งไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะคะป้ากวางมีทำการเอ่อเริ่มปลูกยังไงปลูกแบบไหนก็ไปดูกันเพลินๆก่อนแล้วกันเนาะค่ะเนาะ ไปจ้า และนี่ก็เป็นเบี้ยผักสลัดฝรั่งค่ะ ที่ป้ากวางเพาะไว้ แล้วป้ากวางก็แยกทำการปลูกในแปลงเต็มแปลงแอดเต็ดแล้วค่ะตอนนี้ คือเอ่อ เบี้ยผักมันเหลือค่ะป้ากวางก็เลย จะเอาไปปลูกเป็นไม้ประดับค่ะ ผักของเราเนี่ยปลูกเป็นไม้ประดับได้สวยงามเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวป้ากวางจะไปวางที่ตรงระเบียงสำหรับการนั่งดื่มกาแฟเนาะค่ะ นี่ก็สลัดหมดเลยค่ะ คือตอนแรกป้ากวางโรยไว้ให้เขาเป็นเบี้ยค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือแยกเขาไปลงแปลงหมดแล้ว แล้วมันเหลือค่ะ มันเหลือ เนี่ย ทั้งนั้นเลยค่ะ แต่มันมีอยู่หลายอย่างจ้ะ มีอยู่หลายชนิดด้วยกัน เดี๋ยวป้ากวางจะ เอาไปลงกระถางค่ะ เวลาลงเบี้ยผัก เราก็เอาดินติดไปด้วยค่ะ ดินที่เขางอกมาเนี่ยค่ะ เอาดินติดไปด้วย นี่ก็เป็นผักสองอาทิตย์ที่ป้า kwang ลงได้ค่ะ รู้สึกว่าเขาจะโตขึ้นแข็งแรงขึ้นกว่าเก่าหลายค่ะ ก็คืออาทิตย์ที่แล้วป้า kwang ใส่ปุ๋ยค่ะ แล้ว แล้วป้า kwang ก็รดน้ำ พอมาอาทิตย์นี้ป้า kwang ก็จะใส่อีก แต่ว่าเวลาป้า kwang ใส่ป้า kwang ใส่นิดเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ แค่ยิบมือหนึ่งเนี่ยค่ะ มันเป็นปุ๋ยแบบนี้จ้ะ ปุ๋ยใส่ผักเนาะค่ะ เม็ดขาวๆนะจ๊ะ แต่ว่าป้า kwang ก็จะใส่ไม่เยอะหรอกค่ะ ใส่นิดเดียว เพราะว่าเขายังต้นอ่อนอยู่จ้ะ เนี่ยค่ะ ใส่ยิบมือนึง แล้วก็ไม่ให้ใส่โดนต้นนะคะ เพราะว่ามันร้อนจ้ะ เดี๋ยวใบเขาจะไหม้ มันทำให้ใบไหม้ได้ถ้าใส่เยอะ เขาก็จะตายเนาะจ้ะ เค็มโพดหรือยังไงก็ไม่รู้ ถ้าใส่เยอะเนาะจ้ะ ก็ใส่นิดเดียวจ้ะ ป้า kwang ก็จะใส่แค่ยิบมือนึง เนี่ย สี่ห้าเม็ดเท่านั้นแหละจ้ะ บำรุงดิน ใส่ไปเมิดเลย เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ ผักที่ป้า kwang ปลูกเรียงกันเนี่ยมีผักอะไรบ้าง นี่ก็จะเป็นผักสลัดค่ะ ใบยิกๆนะคะ ใบรอบๆข้างๆเขาจะยิกๆจ้ะ นี่ก็เป็นผักสลัด สีจะออกแดงๆม่วงๆ โตไวมากเลยค่ะ ผักสลัดชนิดนี้จ้ะ นี่ก็จะเป็นผักชีเลือดค่ะ โอ้โห แผ่กิ่งก้านสาขาออกดอกแล้วด้วยนะคะ ยิ่งออกดอกเขายิ่งบานนะคะ ต้นเขายิ่งบานอันนี้ก็เป็นผักสลัดเหมือนกันค่ะ สีเขียวอ่อนๆนะคะ ป้า kwang จะปลูกสลับซับเปลี่ยนกันนะคะ มีอยู่หลายผักด้วยกันจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นผักสลัดใบเลื่อยสีเขียว ส่วนนี้ก็จะเป็นคะน้าจ้ะ คะน้าไทยจ้ะเนี่ยค่ะ ผักสลัดใบสีออกม่วงๆแดงๆเนี่ย ต้นเขาใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่กว่าฝ่ามือป้า kwang เยอะเลย นี่เขายังไม่โตเต็มที่นะคะ เดี๋ยวเขาจะบานออกไปอีกนะจ๊ะ สีเขาสวยมากเลยค่ะ เหมือนสีของดอกไม้เลยเนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะเป็นสลัดแดงค่ะ และต้นนี้สูงชะลูดนี่ก็จะเป็นแรดิชค่ะ มีดอกด้วยจ้า ดอกออกแล้ว นี่จะเป็นลูกของเขาสีขาว ส่วนต้นนี้ลูกจะเป็นสีแดงจ้า โอ้โห อวบอ่านมาก ดูสิค่ะ ใหญ่กว่านิ้วโป้งมือป้ากวางเยอะเลย คือเขาอวบมากค่ะ เขาอยู่ต้นเดียวโดดๆนะคะเนาะ เขาก็ไม่มีต้นอื่นมาแย่งอาหารนะคะ เขาก็เลยเต็มที่เลยจ้ะ โตอวบมาก อืม อวบจริงๆเลย ส่วนต้นนี้ก็จะเป็นสลัดใบเลื่อยสีแดง ใบใหญ่มากค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหอมแดงนะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ หอมหัวเดียวมีอยู่ด้วยกัน สามถึงสี่ ช่อเลยนะคะเนี่ย แตกหน่อออกมาจาก สี่หน่อ ห้าหน่อเลย ข้างหลังอีก ผักชีเลือดนี่ถ้าเขาได้แตกกิ่งก้านสาขาเขาจะเหมือนดอกไม้มากเลยนะคะ ดอกเขาจะสีขาวนะจ๊ะเนาะ สวยงาม ตรงนี้ก็จะเป็นต้นโอนะคะ ปลายใบของเขาเนี่ยจะออกสีม่วงๆนะคะ จะเป็นพันธุ์ของเขานะคะ ป้ากวางแยกออกไปหนึ่งกอแล้วค่ะ แยกออกไปปลูกที่สวนนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นต้นมิ้นท์จ้ะ ต้นมิ้นท์ของป้ากวาง เขาจะเป็นพุ่มๆนะคะ เพราะว่าป้ากวางอะเด็ดยอดเขาค่ะ เด็ดยอด เอ่อ เนี่ยค่ะป้ากวาง คือตอนแรกที่ป้ากวางเอาเขามาเนี่ยค่ะ จะทำการเด็ดยอด คือเราเด็ดยอดเขาเนี่ย เขาจะเป็นพุ่มนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ เขาจะมีหน่อเล็กๆ เนี่ย เนี่ย มีหน่อเล็กๆสองข้างเนี่ย ก็คือเราเด็ดยอดออกเลยค่ะ เด็ดออกปึ๊ดอย่างนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวหน่อสองหน่อนี่เขาก็จะแตกออกมา แล้วเขาก็จะเป็นพุ่มนะคะ เหมือนเดิม ป้ากวางอยากให้เขาเป็นพุ่มค่ะ เนี่ยค่ะ มีอยู่สองหน่อข้างๆ ผส- ผสมกันสองข้าง ป้ากวางก็จะหักยอดออกมาอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวหน่อเนี่ยเขาก็จะงอกออกมาแตกออกมาอีก ก็จะเป็นพุ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ และมิ้นท์เนี่ยป้ากวางใส่ไข่นะคะ วิตามินนะคะ เนี่ยเปลือกไข่นะคะเพื่อนๆเห็นไหม เปลือกไข่ คือป้ากวางจะตอกไข่ใส่ลงไปใกล้ๆกับรากเขานะคะ แล้วก็ถมดินก็จะมีเปลือกไข่ถมไปด้วย เพราะว่ามันจะเป็นวิตามินทั้งหมดเลยอะค่ะ ทาง ทาง อ่า ไข่แดงไข่ขาวแล้วก็เปลือกเนี่ยใส่ลงไปเลยค่ะ ในผักเรานะคะ เขาถึงได้งามแบบนี้ค่ะ ป้ากวางใส่ไข่ลงไปด้วยนะคะ วิตามิน เพิ่มวิตามินให้เขาจ้ะ ตรงนี้เป็นผักชีเลือดสี่ต้นเลย ตรงนี้เป็นผักบุ้งสี่ต้นเหมือนกันค่ะ แต่ว่ายังไม่โตเท่าไรจ้ะ อันนี้เป็นแมงลัก เนี่ยค่ะ ป้ากวางเด็ดยอดแขนงก็โตเลย อันนี้คิดว่าจะไม่รอดนะคะ ตรงนี้เป็นโหระพาค่ะ ที่ไหนได้รัดยอดเฉยเลยจ้ะ หอมหอม เดี๋ยวมาดูข้างล่างค่ะ ข้างล่างมีอะไร ข้างล่างเป็นต้นมะกรูดจ้า คือต้นมะกรูดเนี่ย ป้ากวางสั่งอินเทอร์เน็ตจากน้องคนไทยนะคะ น้องเขาส่งมาห่อมาอย่างดี ไม่มีชำรุดนะคะ มีแต่ มาก็ดินเรียบร้อย ป้ากวางก็เอามาลงกระถางนะคะ แต่ตอนนี้คือเขาเริ่ม เริ่มโต เริ่ม เอ่อ ขยายกิ่งก้านสาขา นี่ก็จะเป็นอะโลเวล่านะคะ จระเข้นะ หางจระเข้จ้ะ ใครโดนน้ำร้อนลวก หรือว่าโดน อ่า กระทะร้อนๆ ดาดแขน ออกร้อนออกแสบนะคะ อะโลเวล่าเนี่ย ทาปุ๊บป้ายปั๊บเลยนะคะ หายออกร้อนออกแสบเลยจ้ะ เพราะว่าเขามีความเย็นนะคะเนาะ อะโลเวล่าเนี่ยเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็จะเป็นผักเล็กๆน้อยๆนะคะ ผักกาดเขียว ป้ากวางเพิ่งมาปลูก ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น มันฝรั่งค่ะ ป้ากวางเอามาปลูกในกระถางเพื่อเป็นไม้ประดับ สองต้น สองกอค่ะ ค่ะ ก็หวังว่าคงจะได้รับความบันเทิงเพลิดเพลินกันไปเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ป้ากวางก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ หากถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ป้ากวางดาด้วยค่ะเด้อ แล้วก็ป้ากวางจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็จะได้ไม่พลาดชมวิดีโอใหม่ๆของป้ากวางดาจ้า ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อปิ๊บปี ค่ะ ปิ๊ปปี้หนูชื่อปิ๊ปปี้